ทารกในครรภ์เสียชีวิตจากโรคโควิด-19 ครั้งแรกในอิสราเอล สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาเล่าข่าวเรื่องคนท้องกับโรคโควิด-19 นะคะ หรือว่าโควิด-19 หรือว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะคะ วันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของทารกที่อยู่ในท้องแม่นะคะ อันนี้อยู่ประเทศอิสราเอลค่ะ สำนักข่าวการนิวของรัฐบาลอิสราเอล รายงานกรณีทารกในครรภ์เสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือว่าโควิด-19 หรือว่าโควิด-19 เป็นครั้งแรกในอิสราเอลนะคะ หลังจากรับเชื้อจากแม่ โดยปกติเขาจะบอกว่าทารกในครรภ์ไม่ติดเชื้อจากแม่ค่ะ วันนี้ก็มีรายงานว่าทั้งแม่และเด็กตรวจแล้วพบเชื้อทั้งสองคนนะคะ จากรายงานก็ระบุว่ามีผู้หญิงอิสราเอลนะคะวัย 29 ปี ตั้งครรภ์อายุครรภ์ 25 สัปดาห์นะคะ ก็คือ 6 เดือนกว่านะคะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเมืองเอสดัตทางตอนใต้ หลังจากที่ลูกไม่ดิ้น ไม่มีการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์ต่อมาแพทย์ก็พบว่าเด็กในครรภ์เสียชีวิตแล้ว เป็น Death fetus In utero นะคะ ถ้าเป็นศัพท์ทางการแพทย์ แพทย์ก็เลยทำคลอดให้นะคะ ผู้หญิงรายดังกล่าวนี้ก็มีอาการมีไข้ต่ำๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีผลตรวจโควิด-19 เป็นบวกนะคะ ตรวจที่โรงพยาบาลนี่แหละ ก็ทดสอบเพิ่มว่าทารกที่คลอดออกมา แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมีผลการตรวจเป็นบวกเหมือนกันนะคะ โรงพยาบาลก็เปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในไม่กี่กรณีในโลกที่ตัวอ่อนเสียชีวิตจากโรคโควิด-19 ขณะอยู่ในครรภ์ของผู้เป็นแม่ค่ะ ก็เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ทั้งหลายก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหน อยู่บ้าน ลดการติดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แล้วคุณแม่กับคุณลูกก็จะปลอดภัยค่ะ ขอให้คุณแม่ตั้งครรภ์ทั้งหลายดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้ามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านหรือว่าไปฝากครรภ์ก็สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ จะล้างด้วยเจล กรณีที่ไม่มีน้ำให้ล้างนะคะ หรือว่าล้างด้วยน้ำกับสบู่กรณีที่เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ไปไหนก็เว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย 1 เมตรค่ะ ที่ดีที่สุดก็คือ 2 เมตรค่ะขอให้คุณแม่ทุกคนปลอดภัยได้ลูกที่มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยเช่นกันเลี้ยงง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวเรื่องการติดเชื้อไวรัสโคโรนามาฝากเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ